รู้หรือไม่ว่า ภาษาแม่เหล็กมีเพียง สาม คำ คือ ชอบ ไม่ชอบ และเฉยเฉยๆ แม่เหล็กทุกชิ้นมีสองขั้วคือ N กับ S ขั้วเหมือนกันจะผลักกัน ขั้วต่างกันจะดึงดูดกัน เมื่อนำแม่เหล็กเข้าใกล้เหล็ก เหล็กจะถูกดึงดูดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นขั้ว N หรือ S แต่ถ้าเป็นวัสดุอื่น เช่น ไม้ พลาสติก หรือทองแดง แม่เหล็กจะไม่สนใจ นี่คือความลับของการแยกแยะวัสดุ โรงงานรีไซเคิลใช้แม่เหล็กยักษ์แยกเหล็กออกจากขยะ แม่เหล็กธรรมชาติแรกที่มนุษย์พบ คือหินแม่เหล็กในกรีซโบราณ เรียกว่า Magnetite วันนี้เราสร้างแม่เหล็กที่แรงกว่าธรรมชาติหลายพันเท่า ใช้ในรถไฟลอยตัว และเครื่อง MRI จริงๆ แล้ว โลกของเราก็คือแม่เหล็กลูกยักษ์ที่มีขั้ว N อยู่ใต้ดินขั้ว S อยู่เหนือดิน ภาษาแม่เหล็กเรียบง่าย แต่ทรงพลังพอที่จะขับเคลื่อนเทคโนโลยีทั้งโลก